โค้งสุดท้ายปลายปีค่ะลดหย่อนภาษีต้องมาแล้วนะคะ เบี้ยประกันค่ะสามารถนำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้2 step เนอะ step แรกก็คือ 100,000 บาท อันนี้คนส่วนใหญ่จะทราบกัน แล้วก็ step ที่ 2 ในเรื่องของบำนาญค่ะบำนาญอันนี้ลดได้ 200,000 เลยนะเรามาดูแบบแรกกันนะคะ แบบแรกค่ะก็คือต้องเป็นประกันแบบที่มีสัญญาไม่ต่ำกว่า 10 ปี คุณจะชำระเบี้ยกี่ปีไม่รู้ก็คือตามสัญญาเนาะสมมุติอาจจะเป็น 10/5 หรือ 15/6 คุณก็ชำระไป 6 ปี แต่สัญญาคุณเกิน 10 ปีถูกไหมแต่คุณไม่สามารถที่จะปิดก่อน 10 ปีได้นะคะ คุณจะผิดเงื่อนไขสรรพากร คุณจะต้องโดนย้อนหลังนั่นเองเช่นเดียวกับ 200,000 หลังในเรื่องของบำนาญนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเขาตั้งมาเพื่อที่ให้เราสามารถสร้างบำนาญให้กับตัวเองได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีบำนาญแบบคนอื่นเขาก็อย่าเพิ่งไปน้อยใจนะคะ เราสามารถสร้างเองได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ถึง 200,000 บาท แต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าต้องไม่เกิน 15% ของเงินได้ของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่เขาบอก 200,000 ก็คือ 200,000 นะ เราจะใช้ได้แค่นั้นเนอะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ หลักการในการที่จะทำบำนาญเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราอยากมีเงินใช้หลังเกษียณเท่าไหร่นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นลดหย่อนอันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้นั่นเองเนอะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวบำนาญค่ะ กฎหมายกำหนดไว้แล้วสรรพากรบอกไว้แล้วว่า บำนาญคือคุณจะต้องรับเงินเป็นงวดงวดหลังจากที่คุณหยุดชำระแล้วก็คือในเรื่องของตอนที่เรารับบำนาญนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราเลือกแบบประกันที่เริ่มรับบำนาญตอนอายุ 60 ค่ะ นั่นคุณก็จะต้องรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกคุณว่าส่งไปเถอะถ้าเกิดว่าหยุดใช้ที่จะลดหย่อนแล้วแล้วอยากได้เงินก้อนคืนแล้วก็ไปเวนคืนเลยไปเอาเงินกลับมาเลย อันนี้คือผิดนะคะอันนี้นะคะเป็นข้อกฎหมายของสรรพากรเลยนะคะ อันนี้เราต้องทราบด้วยนะ ถ้าเราไม่ทราบเรามีสิทธิ์ที่จะโดนภาษีย้อนหลังนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าสรรพากรเขารู้ ซึ่งตอนนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เขาจะรู้นะคะ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดค่ะ ถูกส่งตรงเข้าสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งส่วนของแสนแรกแล้วก็200,000หลังฝากไว้นิดนึงนะคะ ก่อนจบ ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของแสนแรกก็ต้องสัญญาไม่ต่ำกว่า 10 ปี ส่วน200,000หลังนะคะ คุณจะต้องถือเหมือนกับคุณรับบำนาญนั่นเองค่ะ คุณจะต้องถือจนกว่าคุณจะได้รับเงินงวด เพราะว่าเรากำลังวางแผนบำนาญกันนะคะ ส่วนที่เป็นผลพลอยได้คือลดหย่อนภาษีนั่นเองค่ะ แล้วยังไงลองปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินของคุณดูนะคะ บ๊ายบาย